333 ตรงนี้เลยนะครับ ระยะห่างจากยอดเขาเรดาร์เนี่ย ทางเป็นทางขจัดได้ประมาณ
อันนี้คือเส้นในเขตจังหวัด จันทบุรี เนี่ยเขตจังหวัดนี้จังหวัดระยอง
ชาวบ้าน โอ้ยถอยหลังมานี่ ผมไม่ได้เห็นเหตุการณ์นะแต่ผมตามรอยเส้นทาง
ก็ได้ลุล่วงไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ขอให้พวกเรานั้นได้ ความรับผิดชอบของเรา ที่อำเภอเขาชะเมาต่อเนื่องกับอำเภอแก่งหางแมว ที่รับเวลา2 คืน เกือบ3 วัน
ว่า บินลงไม่บินลงไม่ได้
นั่นไง
โดนแล้ว
นั่นไง
ไม่หัก ไม่ใช่ไม่หัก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 
รถป่ะรถป่ะ
ไม่หัก
ครับ
ญาติของนาวาอากาศ ครับ
ไปก่อน